วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นเอง นี่ก็คือร้านตันโจ โรงแรม Grand Fourwings Hotel Srinakarin ที่นี่เนี่ยเขาจะแต่งเป็นแบบสไตล์ Modern Japanese ฮะ นี่ข้างหน้าผมนี่ก็คือเมนูแนะนำของทางร้านแซลมอนสเต็กนะฮะแล้วก็เสิร์ฟมากับจานร้อน แค่ยังไม่ทานนะแต่อยากจะบอกว่าแซลมอนสเต็กจานนี้เนี่ยแซลมอนเป็น jumbo size มากๆครับ แค่เห็นไซส์ของปลาก็น่ากินแล้วครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเข้าปากไปนะฮะอยากจะบอกว่าด้วยความร้อนฮะน้ำมันของแซลมอนเนี่ยทะลักออกมาเป็นความรู้สึกที่แบบอร่อยมากๆครับท่านผู้ชม แต่อยากจะบอกว่าจานนี้เนี่ยทำมาดีมาก เพราะว่าแซลมอนนะที่ดีนี่ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุกนะฮะแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกึ่งสุกกึ่งดิบผมคิดว่าแค่นั้นเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขแต่ แต่ว่าในการที่เราเพิ่มความอร่อยเราก็คือเพิ่มความสุขให้กับตัวเองนะครับท่านผู้ชม